สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เช้านี้หญิงมอจะพาเพื่อนๆมากินขนมครกกับน้ำเต้าหู้ค่ะ ปกติแล้วจะเห็นทุกคนกินน้ำเต้าหู้กับปาท่องโก๋ใช่ไหมคะ แต่หญิงมอ เปลี่ยนมาเป็นจากปาท่องโก๋มาเป็นขนมครกแทนนะคะ <laughs> ขนมครกเนี่ย ว่ากันว่า เริ่มมีมาตั้งแต่สมัยอยุธยาแล้วนะคะ ขนมครกที่ ประเทศพม่าเขาเรียกว่า โมกหลินมะยา โมกหลินมะยานี่แปลว่าขนมผัวเมียนะคะ แล้วก็ประเทศลาวเรียกว่าขนมครกเช่นกัน อินโดนีเซียเขาเรียกว่าเชอราบี้ นะคะ ขนมครกนี้นะคะ เท่าที่หญิงมอศึกษามานะคะขนมครกนี่ เขาจะทำจากแป้งน้ำตาลและกะทินะคะ ต่อมาหลังๆมาจะใส่ข้าวโพดใส่ต้นหอมดัดแปลงมาค่ะ ใส่เผือก แล้วเขาจะเทแป้งลงในหลุมที่ร้อนนะคะ แล้วก็ทาด้วยน้ำมันก่อนเพื่อว่าแป้งจะได้ไม่ติดหลุม เมื่อมันสุกแล้วควักมาแล้วมาประกบกันจะเป็นลักษณะนี้นะคะ อันนี้คือ หน้าต้นหอมนะคะ อันนี้หน้าเผือกค่ะ เขาจะมาประกบกันแล้วก็มีหน้าข้าวโพดด้วยนะคะ อันนี้หน้าฟักทองค่ะ นอกจากประโยชน์จากแป้งแล้วยังจะมีประโยชน์จาก ธัญพืชที่เขาเอามาใส่ด้วยนะคะ ซึ่ง สรรพคุณคุณภาพของ ขนมครก ก็ไม่มีน้อยไปกว่าปาท่องโก๋เลยนะคะ แล้วแต่ใครจะชอบกินแบบไหน ส่วนแต่ขนมครกนี่ต้องกินตอนร้อนๆนะคะ ถ้าเย็นแล้วไม่อร่อยค่ะ ตอนเด็กๆแม่ไปตลาดแม่ชอบซื้อขนมครกมาให้ลูกๆกิน สมัยก่อนนี่มันไม่แพงนะคะ อันละบาทเองค่ะ อันละบาทคู่หนึ่งนะคะ บาทหนึ่ง บางทีก็50สตางค์ก็มี แต่เดี๋ยวนี้แพงแล้วค่ะ หญิงมอซื้อมามันมี 4 6 อัน 6 คู่ 20 บาท เดี๋ยวนี้มันแพงแล้วค่ะ ตามยุคตามสมัยเนาะ น้ำเต้าส่วนประโยชน์ของน้ำเต้าหู้นะคะ ก็เป็นแหล่งกำเนิดของพลังงาน ของร่างกายเราด้วยนะคะ จะสังเกตเห็นว่าเขาจะกินน้ำเต้าหู้กันตอนเช้านะคะ บางคนก็จะกินตอนเย็น <laughs> แต่ที่นิยมกันที่สุดก็คือกินตอนเช้ากับปาท่องโก๋ แต่หญิงมอจะเปลี่ยนแปลงจากปาท่องโก๋มาเป็นขนมครกอย่างที่เห็นนะคะ เต้าหู้1แก้วแล้วขนมครกอีก1จาน อิ่มท้องไปเลยค่ะ เช้านี้ <laughs> ช่วงนี้อากาศไม่ดีเลยค่ะ เมื่อคืนฝนตกเสร็จตอนเช้ามารู้สึกไม่กระปรี้กระเปร่าเลย ยังไงไม่รู้เหมือนจะหนาวหนาวร้อนร้อน เมื่อวานนี่ตกหนักมาก เมื่อหญิงมอไลฟ์สดอยู่ดีๆ มันก็ดับพรึบไปเลย <laughs> การไลฟ์สด วงแตกเลยค่ะ จังหวัดที่ท่านอยู่เป็นยังไงบ้างคะ โควิด ระบาดเยอะไหม ออกบ้านไปอย่าลืมพกแมสนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมพกร่มด้วย เพราะว่าฟ้าฝนไม่เป็นใจบางทีมันอยากตกก็ตก บางทีมันอยากร้อนก็ร้อน พยายามดูแลสุขภาพของตัวเองและคนรอบข้างด้วยนะคะ หากเพื่อนๆชมคลิปนี้แล้ว หญิงมอหวังว่าคงจะได้รับประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ สำหรับวันนี้หญิงมอขอให้เพื่อนๆทำงานอย่างมีความสุขนะคะ งานที่ท่านรับผิดชอบก็ขอให้ราบรื่นตลอดทั้งวัน อย่าเครียดกับงานให้มากนะคะ ทำงานอย่างมีความสุขค่ะ สุขภาพจิตเราก็จะได้ดีด้วย ยิ่งช่วงนี้โรคระบาดกำลังคุกคาม หากคนไหนร่างกายอ่อนแอไม่เข้มแข็งพอ อาจจะไปเจอกับโรคนี้ก็ได้ หญิงมอห่วงใยทุกๆท่านนะคะ หากเพื่อนๆชมคลิปนี้แล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปต่อๆไปของหญิงมอนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะคะ